อวยยังไงให้เหมือนด่า หนุ่มกรรชัยโพสต์วันเกิดมดดำ แคปชั่นทำคอมเมนต์ลั่น เรียกว่าเป็นคู่พี่น้องคู่ซี้ที่สนิทสนมกันมานาน จิกกัดกันเป็นประจำ สำหรับพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภา และพิธีกรคนเก่ง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งในปีนี้งานวันเกิดครบรอบวัย สี่สิบสาม ปีของมดดำ พี่หนุ่มก็ไม่พลาดที่จะอวยพร เกือบจะซึ้งแล้วเชียว แต่ดันมีจุดพีคค่ะ โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพผ่านไอจีส่วนตัวเป็นภาพที่มดดำนั่งอยู่ โดยมีฉากหลังเป็นป้ายโฆษณาผลิตภัณฑ์ตัวเองด้วย พร้อมแคปชั่นอวยพรว่า Happy Birthday นะมดดำ มีความสุขมากๆ งานเยอะๆ สุขภาพแข็งแรง ชีวิตขอให้ทัวร์ลงน้อยลง และอยู่รอดปลอดภัย อายุยืนยาวถึง สี่สิบห้า ปีนะ และแน่นอนว่าทันทีที่เจ้าตัวโพสต์ไปก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อย่างคอมเมนต์ที่ว่ามากกว่าคำอวยพรคือขายของเก่ง ขอให้ทัวร์ลงน้อยลง อวยพรได้ดีค่ะ อวยพรยังไงให้พี่หนุ่มได้ขายของ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย